สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการรีวิว patch update ประจำวันที่ 9 เดือน 9 นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันดีเลยนะ หลายๆที่ก็ ทำการลดราคาสินค้าใช่ไหม แต่ของเราไม่มีคำว่าลดนะครับ มาเต็ม จัดหนักจัดเต็ม นะครับ ไหนใครรออาวุธของ2ตัวนี้อยู่บ้าง <laughs> หลายๆคนก็จะนึกนับตัวอะไรวะ <laughs> รู้ไหมว่าอาวุธตากับยายมาแล้วนะ เนี่ย เห็นไหม ก็เป็นรูปแส้กับรูปดาบ ดาบสั้น มีดสั้น ทีนี้ ต้องย้อนความกลับไปก่อนนะ ว่า ก่อนหน้านี้ อาวุธขุนกาชาที่ไต้หวันทำเข้ามานั่นก็คือของเวินหยางนะครับ ปรากฏว่าหลังจากทำอาวุธของเวินหยางออกมา โดนโจมตีจากผู้เล่นแบบหนักมากเลยนะครับ ประมาณว่าถ้าจะทำออกมาแบบนี้อย่าทำมา เพราะว่ามันทำให้มูลค่าในตัวขุนพลมันลดลงนะครับ หลังจากที่เวินหยางเนี่ยคือเขาเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าพออาวุธขุนพลมามันกลับไม่ได้ช่วยให้เขาแบบ เก่งขึ้นกว่าเดิมกว่าที่เป็นอยู่ มันเหมือนแบบใส่เข้าไปเป็นเครื่องประดับอะไรสักอย่างอ่ะ ไม่ได้ทำให้เก่งขึ้นนะครับ คือใส่เข้าไปแล้วดูดีขึ้นแหละมีออร่าออร่าสวยมาก ออร่าเวินหยางนะครับ แต่ว่า ก็นะ มันก็ทำอะไรไม่ได้นะสำหรับออร่า <laughs> ทีนี้หลังจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้ ถือว่าห่างกันพอสมควรเลยนะครับ เกือบครึ่งปีด้วยซ้ำนะ เขาคงแบบโดนเรากดดันเยอะนะครับ การจะออก อาวุธ ขุนพลตัวใหม่ๆมาเนี่ย มันก็ต้องแบบ คือออกมาแล้วมันก็จะไปแก้ไขยากแล้วใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยแบบ จัดสุดยอดเคล็ดกระบวนวิชามาให้กับ2ตัวนี้เลยนะครับ ถือว่า โหด มากๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู status กันดีกว่านะ ในส่วนของ อาวุธของยายกันก่อนนะ อาวุธของยายนะครับ เริ่มต้นบวก status ไว5แล้วก็บวกปัญญา 65 บวกน้ำ 7 ต้องถือว่า ค่า status ตรงนี้ทำมาตอบโจทย์ยายมากนะครับ เพราะว่ายายเนี่ย ค่าความไวเริ่มต้น น้อยมากนะครับ น้อยยังไง นี่ดูนี่เลย พอยายจุติ2นะครับ ขนาดจุติ2แล้วนะ ยังมีค่าความไวเริ่มต้นแค่59เอง คือมันน้อยนะครับ ด้วย skill ของเธอ ก็คือแช่3เป้าใช่ไหม skill แช่มันต้องอาศัยความไวที่แบบสุดโต่งอยู่แล้วอ่ะ ส่วน skill อัญเชิญไม่ซีเรียสนะเพราะมันทำไปได้2ทางคือไวสุดโต่งกับช้าสุดโต่ง อันนี้ไม่ซีเรียส ยังไงก็ได้แต่ในส่วนของ skill แช่แล้วยายทำหน้าที่หลักๆเลยคือแช่กับสลาย แต่เปิดมาเชื่อว่าทุกคนใช้แช่แน่นอนนะครับแช่ แม้นก็สลายไว้รอขึ้นอยู่ว่าเราทำยายไปทางสายไหน แต่ก็ถือว่าอาวุธของยายเนี่ยเขาทำมาตอบโจทย์ทีเดียวนะมาอุดรอยรั่ว ตรงค่าความไวของยายนะ ถือว่าดีทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบวกอาวุธไปจนเป็นบวก5ผมคิดว่าค่าความไวได้เกือบ10นะเนี่ย เกินด้วยซ้ำนะคิดว่าเกิน เพราะมันบวก อะไรอะ status ตรงเนี้ยบวกธาตุเข้าไปอีกนะครับ เผลอๆได้ไวเกือบ20เลยนะ เพราะมันยังมีโบนัส status อีกกรณีที่เรา บวกธาตุครบทุกชิ้นน่ะมันก็จะบวก status point เข้าไปอีก อันนี้มันก็เป็นบวกเกือบ20แล้วนะเพราะว่าถ้าบวก5เข้าไปมันก็แน่นอนว่าบวกกับ7เนาะ เยอะนะครับ ทีนี้ถ้าเราบวกอาวุธจนเป็นเลเวล3เราก็จะได้ SP มาอีก300 point อันนี้ผมถือว่าไม่ได้จำเป็นมากนะครับ จริงๆควรจะเปลี่ยน SP เนี่ยเป็นค่า HP จะดีกว่า แต่มาพีคตรงที่ว่าถ้าเราบวก จนเป็นอาวุธเลเวล5เราจะได้ค่าปัญญามาถึง90 point เยอะมากนะครับ90เนี่ย เพราะฉะนั้นพอไปบวกกับค่า status เริ่มต้นเนี่ย มันไม่ใช่จบที่65แน่นอนนะเพราะฉะนั้นอาวุธยายอาวุธเดียวใส่เข้าไปนะครับได้ปัญญามาเกือบ200 point อ่ะ มันทำให้เราไม่ต้องไปสนใจค่าปัญญาด้วยซ้ำนะครับเราก็ใส่ อะไรล่ะ accessory อย่างอื่นนะใส่เป็นบวกไวให้หมดเลย ทีนี้พอยายสวมใส่อาวุธประจำกายนะครับเขาก็จะมี skill ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดเคล็ดวิชาเลยนะวิชาตัวเบา วิชาตัวเบายังไงใช่ไหม ยายนะครับจะหลบทุกการโจมตีเลยนะ ไม่ว่าคุณจะโจมตีอะไรก็ตามเข้ามาใส่ยายนะครับเมื่อยายใกล้ถึงแก่ความตายยายจะหลบพุบพับพุบพับพุบพับ หลบได้จำนวน4ครั้งนะครับ4ครั้งนี้คือ อาวุธเลเวลต้องเลเวล5นะ เดี๋ยวบวกมาบวกหนึ่งพี่ไม่เห็นมันหลบ4ครั้งเลยไม่เห็นมันหลบ4ครั้งเลยไม่ใช่นะครับ <laughs> ต้องบวก5นะแล้วก็หลบได้ทุกฮิตนะครับต้องบอกว่าหลบได้ทุกฮิตเลยไต้หวันเคลมว่า ถ้าเกิดเป็น skill ที่มีแบบสุ่มโจมตีพูดง่ายๆก็คือโจมตีกระจายนั่นเองนะครับโจมตีเข้ามาใส่ยาย หลบได้ทุกฮิตนะครับ เพราะมันจะโดน3ฮิตกรณีที่เรายืนอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนอยู่ข้างๆนะเราจะโดน3ฮิต3ฮิตนี่คือหลบได้ทุกฮิตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมยกให้เป็นสุดยอดเคล็ดวิชาตัวเบา สำหรับยายนะครับ เอาทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอาวุธตากันบ้าง ตา นะครับ status เริ่มต้นบวกเลือด5โจมตีบวก65แล้วก็บวกดินอีก7อันนี้ก็ถือว่าทำมา อุดรอยรั่วของตาไว้โดยเฉพาะนะเพราะว่าตาเนี่ย ควรจะมีค่าเลือดค่า HP ที่แบบมันยืนได้นานขึ้นน่ะ เพราะว่าตาเนี่ยบางมาก แต่ก็แลกมากับความไวที่ไวสุดโต่งนะไวสุดในเกมเลยตอนเนี้ยตาเนี่ย จะเห็นว่าพอเราเอาตาไปจุติ2นะครับค่าความไวเริ่มต้นจะมาที่109เลย เยอะมากนะครับ แล้วทีนี้อาวุธของตาพอเราสวมใส่เข้าไปใช่ไหมเราก็จะได้ค่าเลือดเพิ่มขึ้นมา มันก็จะทำให้ตายืนในสนามได้นานขึ้น ผมถือว่าโอเคนะ ปิดจุดอ่อนตรงที่ตาตายง่าย นะมันก็จะอืดขึ้น ทีนี้มันมาพีคตรง ตอนอาวุธเราบวก3พอเราบวก3อาวุธนะครับได้ขึ้นมาเป็นเลเวล3เราจะได้ค่าความไว ขึ้นมาบวก40 point นะครับท่านผู้ชม ฟังดีๆนะครับ40 point มันเยอะมากจริงๆนะ40 point <laughs> สมมุติว่าคนเอาตาไปจุติ2ใช่ไหมจุติมาปุ๊บยังไม่ต้องทำอะไรนะยังเป็นเวล1อยู่109บวก40สมมุติเรา มีเงินเปียเอาง่ายๆบวกอาวุธมาเลย เป็นบวก3เป็นเลเวล3นะครับ ใส่เข้าไป บวกไวไป40บวกขนนกทาสไปอีก7เป็น47นะครับบวกโบนัส status กรณีที่เรา ใส่ ธาตุทุกชิ้นนะครับ ก็จะได้โบนัส status ขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นบวกเกือบ50นะครับไม่ใช่บวกเกือบ50หรอกบวก50เลยล่ะบวกไวอ่ะ109บวก50ก็จะเป็น159นะครับไวเริ่มต้น กรณีที่เราทำอาวุธไว้รอแล้วนะเลเวล3 <laughs> ไวอ่ะโคตรมหาตะไลไวเลยอ่ะ แล้วพอเราทำอาวุธเป็นบวกเลเวล5นะครับ ฝันไว้ก่อนนะครับว่า สักวันคงต้องอาวุธเราก็ต้องจะเลเวล5ใช่ไหม ก็จะได้ค่าโจมตีขึ้นมาอีก90 point ก็จะทำให้ตาตีแรงขึ้น มันก็ทำให้คือใส่อาวุธแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียว ได้ค่าโจมตีขึ้นมาเกือบ200 point ทำให้เราสามารถ control เครื่องแต่งกายอื่นๆโดยใส่ค่าความไวไปให้ตาได้ทั้งหมดนะเพราะว่าเรามีเลือดมาจากอาวุธแล้วเราไม่ต้องไปบวกเลือดซ้ำอีก ใส่ไวให้สุดโต่งไปเลย ทีนี้พอตาใส่อาวุธประจำกายก็จะมี skill ใหม่ขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดเคล็ดวิชาเหมือนกันนะครับ เมื่อตาสวมใส่อาวุธประจำกายเขาก็จะมี skill ที่เรียกว่า skill ยั่วยุคู่ต่อสู้ ตาจะทำการโจมตีไปใส่ศัตรูนะครับ2เป้าหมาย2เป้าหมายที่โดนจะตาโจมตีใส่จะติด skill ยั่วยุ ยั่วยุยังไงคือจะต้องมาโจมตีตาคนเดียวเท่านั้น ทำอะไรไม่ได้นะครับเหมือนเป็นใบ้แดกเลยแหละ เป็นเวลานานถึง3 turn นะครับ3 turn นี่คือคุณต้องบวกอาวุธเลเวล5แล้วนะ แล้วก็อัตราความสำเร็จ เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จนะครับมันจะเริ่มต้นที่41เลเวล1นี่จะประมาณ41เลเวล2ก็บวกไปอีก10นะครับเป็น51เลเวล3 61เลเวล4 71และเลเวล5 91% เพราะฉะนั้นมันจะไปสอดคล้องกับอาวุธของซุนเซ็กที่ติดช็อต อาวุธซุนเซ็กนี่ติดช็อตเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จเนี่ย 90% นะครับต้องบอกเลยว่าซัดมาปุ๊บติดช็อตทันที แต่ของตาเยอะกว่านะครับ 91% นั่นแปลว่าใช้ใส่ปุ๊บติดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น ศัตรูที่โดน skill ตา skill นี้นะครับก็จะทำอะไรไม่ได้ ก็จะต้องโดดมาโจมตีตาคนเดียวนะครับไปเรื่อยๆเป็นเวลา3 turn มันช่วยอะไรผมมองว่าถ้าเกิดเราไปเจอขุนพลที่เป็นไม่ใช่ขุนพลสิผู้เล่นที่เป็นสายอัญเชิญ เราสามารถใช้ใส่ได้นะครับอย่างเช่นอัญเชิญน้ำอัญเชิญลมแบบเนี้ย เราปล่อย skill ตาใส่เขาเลย เขาก็จะทำอะไรไม่ได้นะครับกด skill ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ต้องโจมตีมาใส่ตาคนเดียว เกมพลิกนะครับ แต่อย่าไปใช้ <laughs> ใส่สายตีนะครับแนะนำว่าถ้าจะใช้ใส่สายตีเราอาจจะต้องยอมเสีย1 turn ไปก่อน คือ turn แรกเราต้องกางกระจก เพื่อคุ้มกันตัวเอง แล้วก็ turn ที่2ใช้ใส่สายตีพวกตีหนักๆใช้ไป แล้วเขาก็จะโดดมาโจมตีกระจกเราโค ตาย แต่ถ้า เราตั้งใจจะใช้ใส่สายปัญญาเปิดเกมมาเราใช้ไปเลยนะไม่ต้องกางกระจกเพราะยังไงสายพวกสายเวทสายปัญญาเนี่ยมันโดดตีธรรมดาไม่แรงอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณจะใช้ใส่สาย damage <laughs> คุณต้องกางกระจกก่อน มันจะเสียเวลาไป1 turn ตรงนี้แหละข้อเสีย ก็ถือว่าเป็นทั้งสองคนนะทั้งตาทั้งยายถือว่าเป็นสุดยอดเคล็ดวิชาเลยนะผมยกให้ตอนนี้ skill ล้ำมาก ไม่คิดว่าจะมี skill แบบนี้โผล่มาไง แล้วก็ การได้มา ต้องบอกเลยว่าสุ่ม 50-50 ถ้าคุณเป็นคนที่มีทั้งตากับยายอยู่ในตัวนะครับเลี้ยงทั้งสองตัวนี้ บอกเลยว่าคุณโชคดีมากเพราะไม่ว่าคุณจะสุ่มได้อะไร คุณก็ดีใจทั้งนั้นนะครับเฮได้นะครับ แล้วมันไม่เหมือนกล่องอาวุธอื่นไงกล่องอาวุธอื่นคือ มันจะมีขุนพลตัวที่เราไม่ได้ใช้แจมเข้ามาประมาณ2ตัว กล่องนั้นมันก็จะสุ่มประมาณ4อันบางอัน5อันด้วยซ้ำ การจะได้แต่ตัวที่เราใช้เนี่ยมันยากมากนะครับ บางทีหมดไปเป็นหมื่นยังไม่ได้ถึงบวก5เลยนะ เพราะฉะนั้น ผมถือว่า skill ดี หาก็โอเคนะครับ สุ่มได้ง่าย ทีนี้เดี๋ยวนอกจาก ตากับยายแล้วมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ก็จะมีที่เข้ามาใหม่นะ มีแฟชั่นใหม่แฟชั่นใหม่ ก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายนะ เนี่ยก็ชุดอะไรไม่รู้แหละ ไม่ได้สวยหรอก แล้วก็มีสัตว์ขี่ถือว่าน่ารักทีเดียวนะครับนี่ตัวนี้บอกเลยว่าขี่แล้วไฮโซมาก น้องเหยี่ยวนะครับ ยิ่งขี่แล้วใส่คู่กับชุดนินจาโอเคมากเลยนะ แล้วก็มีกิจกรรมก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับส่วนมากเป็นแบบเติมเงิน เนาะ อันนี้เป็นกิจกรรมครบรอบ2ปีของไต้หวันแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยเมกิตเติมเงินทุก100บาทก็จะได้สุ่มของพวกนี้นะครับ เห็นไหมเมฆน้อย เนี่ย แล้วก็มีใบนี้ ใบนี้ก็จะสะสมแต้มแล้วก็เอาไปแลกของอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นพวกใบเลือกแฟชั่นนะครับ เนี่ย ใบเลือกแฟชั่น มันจะมี อันนี้เป็นกล่องเวอร์ชัน1นะ กล่องครบรอบ2ปีเวอร์ชัน1แล้วก็กล่องครบรอบ2ปีเวอร์ชัน2จะอยู่ที่หน้าแรกของรางวัล อันนี้เป็นกล่องครบรอบ2ปีเวอร์ชัน2มันก็จะมีตัวนี้ พอเราเปิดเราก็จะได้ตัวนี้แน่นอนนะครับ การันตี 100% ก็จะไปสะสมในหน้า แต้มแรกของนะครับหน้านี้ เราก็สะสมครบ100ก็ได้ใบเลือกแฟชั่นนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะ ผมมองว่าไม่คุ้มเลย แล้วก็มีกิจกรรม drop ของนะครับ ก็คือเมื่อเราไปตีมอนเราก็จะได้ตัวอักษรพวกนี้มานะครับ หรือแม้แต่ลง dungeon กลุ่ม dungeon เดียวเราก็จะได้ตัวอักษรพวกนี้มา แล้วก็รวมไปถึงในการส่งรถม้านะครับ เอ้ยไม่ใช่ส่งรถม้า <laughs> ส่งขุนพลไปกับรถม้า ก็จะได้ตัวอักษรพวกนี้มานะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรที่แปลว่า สวัสดีปีใหม่อ่ะครบรอบ สุขสันต์ครบรอบ2ปีอะไรประมาณนั้นนะครับ โจเหนียนควายเลอร์นะครับภาษาจีนอ่านประมาณนี้แหละ นะ ก็มีให้แลกแฟชั่นเซตนี้นะเซตอะไรไม่รู้อ่ะ ค้างคาว มันดูอุบาทมากเลยนะครับ ไม่สวยเลย อ่ะสำหรับ patch update ประจำวันที่ 9 กันยายนก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ patch หน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย